นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Garena FreeFire ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Easy C H เลยนะครับพอดูนะก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนลงโปรเพชร Free Fire เลยนะครับ ก็ใครที่อยากได้ลิงก์ไฟล์เพชร Free Fire เลยนะครับหรือลิงก์โปรเพชร Free Fire นั่นเองนะครับ ก็ทำตามกติกาเลยนะครับคนดูนะก็ <coughs> เพียงกดไลค์คลิปนี้นะครับ ขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับ คลิปนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับคนดูนะ ใครที่ไม่กดติดตามหรือไม่กดแชร์นะครับ ขอให้มันไม่ได้ลิงก์ไฟล์นะครับ คนดูนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ลิงก์ไฟล์โปรเพจ Free Fire นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซผมไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ มากดติดตามนะครับ คนดูมากดติดตามแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักมานะครับ ขอโปรเพจ Free Fire นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าทุกคนต้องกดแชร์ไปหน้าเฟซนะครับ ทุกคนต้องกดแชร์คลิปนั้นไปหน้าเฟซเลยนะครับ คนดูนะ ต้องกดแชร์คลิปนี้ไปหน้าเฟซนะครับ ถึงจะทักมาขอได้นะ ถ้าใครที่ไม่กดแชร์ไปหน้าเฟซนะครับ แล้วทักมาขอนะครับ ผมจะไม่ให้เลยนะครับคนดูนะก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ต้องทำตามกติกาเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรม Free Fire กันเลยนะครับคนดูนะเออก็เป็นทางด้านร้านค้าแห่งความมืดตอนหมื่นองศาลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคนดูนะก็นี่นะครับผมได้ลด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคนดูใครที่ได้ลดเท่าไหร่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับคนดูนะเออก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคนดูก็กิจกรรมของ Free Fire จะมีประมาณนี้ แล้วก็ทางด้านร้านค้านะครับ ของก็ยังไม่มีมีชุด เอซุส เหมือนเดิมเลยนะครับคนดูใครที่อยากอ่าอยากได้ชุด เอซุส นะครับก็เพียงเอาลิงก์โปรไฟล์นี้นะครับไปซื้อได้เลยสามารถซื้อของได้จริงเลยนะครับคนดูนะก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ คนดูกดแชร์ไปทางด้านหน้าเฟซแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ คนดูนะใครที่ไม่กดติดตามเฟซผมแล้วก็ YouTube ผมนะครับ คนนั้นจะไม่ได้เลยนะครับ คนดูนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม